ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ
วิธีปล่อยวางจากความทุกข์เราควรทำอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมและข้อคิดสอนใจ เรื่องของการรู้จักปล่อยวางจากความทุกข์ว่าเราควรจะทำอย่างไร หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินกับคำที่พูดว่า จงรู้จักการปล่อยวาง ซึ่งอาจจะเป็นคำพูดจากคนใกล้ตัว จากเพื่อน หรือจากครอบครัว ที่พูดให้กำลังใจเราในตอนที่เราพบเจอกับปัญหาต่างๆ แต่ในตอนที่เรากำลังเจอกับปัญหาชีวิต ที่แสนจะเจ็บปวดหรือทรมานนั้น ใจของเรามันก็ยากที่จะปล่อยวางได้ทันที หรือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการปล่อยวางนั้นคืออะไร และเราจะต้องเริ่มทำอย่างไร คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมและข้อคิดของครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านได้รู้จักการปล่อยวาง และสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นก็คงจะไม่มี หรือถ้ามีก็อาจจะน้อยลงครับชีวิตของคนเรานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ เมื่อเราเกิดมาแล้ว ก็เตรียมตัวแก่ เตรียมตัวเจ็บ และก็เตรียมตัวตาย สภาพเช่นนี้ย่อมเกิดขึ้นกับทุกชีวิต อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนอกจากความทุกข์ทางกายที่เกิดจากการเกิด แก่ เจ็บ และตายแล้วเราก็ยังมีความทุกข์อีกหลายประการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากการพลัดพราก หรือความทุกข์จากความเศร้าโศกเสียใจในเรื่องต่างๆเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทุกข์ทางใจ แต่เมื่อเรากลับมาดูในชีวิตของเราแต่ละวัน เราก็จะพบว่าความทุกข์ทางกายนั้นมีไม่มาก อย่างเช่น เราเจ็บ เราปวด เราหิว เราร้อน หรือเราหนาว นี่คือความทุกข์ทางกาย แต่เราก็ยังรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เราคิดเช่นนั้นก็เพราะว่าเรามีความทุกข์ทางใจมากกว่า และยิ่งในชีวิตของคนวัยทำงาน ก็จะยิ่งมีความทุกข์ทางใจเป็นอย่างมาก แต่ในสมัยนี้หลายๆคนก็แทบจะไม่ค่อยรู้จักกับความทุกข์ทางกายมากนัก เพราะว่าถ้าร้อนเมื่อไหร่เราก็เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมได้ หรือถ้าเมื่อยเมื่อไหร่ก็จะมีเครื่องทุ่นแรงมาช่วยเหลือ อย่างเช่น เราจะเดินทางไปไหน ก็ใช้รถยนต์ไม่ต้องเดินให้เมื่อย ซึ่งต่างจากคนในสมัยก่อน ที่ต้องพบเจอกับคำว่าปวดเมื่อยเป็นประจำทุกวัน ฉะนั้นชีวิตของเราในสมัยนี้จึงค่อนข้างสบายในทางกาย แต่เรากลับมีความทุกข์ในทางใจกันเป็นอย่างมากครับ ความทุกข์ทางใจของคนเรานั้น หลักๆแล้วก็เป็นทุกข์เพราะความคิด อย่างเช่นเราอยู่ตรงนี้สบายดี ไม่เมื่อย อากาศไม่ร้อน แต่พอเราหวนคิดถึงหนี้สิน หรือนึกถึงงานในวันพรุ่งนี้ เราก็รู้สึกหนักอกหนักใจ หรือนึกถึงเรื่องเงินที่ถูกคนอื่นยืมไป แล้วไม่ได้คืน เราก็เป็นทุกข์ หรือนึกถึงคนรักที่จากเราไป นึกถึงการเลิกรา นึกถึงการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพียงแค่เราคิด ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ความคิดนั้นมันมาแล้วก็ไป แต่ที่เราเป็นทุกข์ก็เพราะเราคิดแล้วยึดติด และจมปลักจนวางไม่ได้ เราไม่ได้ทุกข์เพราะเราคิดเฉยๆ แต่เราคิดแล้ว ยึดมันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เราไม่รู้จักปล่อยวาง เช่น วางอดีต หรือวางอนาคตลง เพียงแค่เราวางจิตใจของเราก็จะเบาและสบาย ซึ่งมันทำได้ไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจที่จะทำมันครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ข้อคิดเตือนสติว่า การที่เรามีความทุกข์นั้น ก็เพราะเราชอบปรุงแต่งความคิด หลายๆ ครั้งที่เรามีความทุกข์ ก็เพราะเราไปยึดติดกับเรื่องที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอง การปรุงแต่งนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไป แต่ถ้าเราปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว กลับยึดมันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างเช่น เราเครียด หรือเรากลุ้มใจกับเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วเราก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา หรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องในปัจจุบัน อย่างเช่น เราเห็นคนรักพูดคุยกับคนอื่น เพียงแค่เราเห็น ไม่ได้ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ที่เราเป็นทุกข์ ก็เพราะว่าเราคิดปรุงแต่งขึ้นมา เราคิดว่าเขาต้องนอกใจเราอย่างแน่นอน คิดปรุงแต่งกับเขาไปในทางที่ร้าย แล้วเราก็ยึดติดในความคิดนั้น จนเกิดความไม่พอใจ และเกิดความเครียด แล้วเราก็เป็นทุกข์จากการปรุงแต่งของเราเองครับ แต่ในบางครั้งที่เรามีความทุกข์ ก็เพราะยึดติด เราไม่ได้เป็นทุกข์ เพราะอดีต หรือเพราะอนาคต แต่เป็นทุกข์ เพราะเหตุแห่งปัจจุบัน อย่างเช่น ในตอนนี้เรากำลังนั่งฟังคติธรรมอยู่ จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หรือมีอะไรมาขัดจังหวะในการฟังธรรมของเรา เราก็เกิดอาการหงุดหงิด แล้วส่วนหนึ่งที่เราไม่พอใจนั้น ก็เพราะเรารู้สึกว่าเสียงต่างๆนั้น มันไม่ควรจะมาดังในตอนนี้ เราจึงรู้สึกโกรธ แล้วคิดว่าทำไมเขาไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ หรือทำไมต้องมีอะไรมาขัดจังหวะในตอนนี้ เราไม่ได้หงุดหงิด เพราะเสียงโทรศัพท์อย่างเดียว แต่เราโมโหกระทั่งเจ้าของโทรศัพท์ด้วย ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดี จะพบว่าที่เราหงุดหงิดและโมโหนั้น ก็เพราะใจของเราปักลงไปที่เสียงโทรศัพท์ หรือปักลงไปในสิ่งที่มากวนใจ แล้วเราก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาไม่ยอมหยุด ถ้าเราสนใจแต่เสียงบรรยาย เสียงโทรศัพท์ หรือเสียงต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็ไม่มีความหมาย เพราะเสียงบรรยายนั้น ย่อมดังกว่าเสียงโทรศัพท์อยู่แล้ว แต่เมื่อเราปักใจอยู่ในเสียงโทรศัพท์ หรือสิ่งที่มากวนใจ จึงทำให้เราเกิดอาการหงุดหงิดและโมโหขึ้น แล้วเราก็ผ่านโทษสิ่งอื่นที่ทำให้เราฟังคติธรรมไม่รู้เรื่อง หรือไม่ปฏิติประต่อ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เกิดจากการที่เรายึดติดครับ และอีกประการหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเตือนสติไว้ นั่นก็คือการที่เรายึดติดในตัวตน การยึดติดในตัวเราหรือของเรานั้น เป็นพื้นฐานของความทุกข์ทั้งปวง อย่างเช่นในตอนที่เราฟังคติธรรม เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เราไม่ได้ยินเพียงเสียงโทรศัพท์ แต่เราคิดปรุงแต่งต่อไปว่า เสียงที่ดังนี้รบกวนสมาธิเรา และก็มีตัวเราขึ้นมาเป็นผู้รับทุกข์ และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ซึ่งตัวเรานั้นถูกปรุงแต่งขึ้นมา แล้วใจก็ยึดติดอยู่ในตัวเราที่เป็นผู้ทุกข์ เหมือนในเวลาที่เราเกิดอาการเจ็บป่วย หรือปวดเมื่อย อาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือความรู้สึกว่ามีตัวเรามาเป็นผู้รับทุกข์ จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเจ็บ เราปวด เราเมื่อย หรือเรารำคาญ และเมื่อปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว เราก็ยึดเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ยอมปล่อย ดังนั้นจึงมีเสียงร่ำร้องในใจว่า เราเจ็บ เราเมื่อย เราปวด หรือเรารำคาญ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามีเราเป็นผู้รับทุกข์ และเป็นเจ้าของความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นทุกข์ เราก็ต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติแล้ว เมื่อเราคิด หรือตั้งใจทำอะไรมากเกินไป ก็จะเกิดความเครียด และถ้าเราไม่มีสติ เราก็จะเข้าใจว่าเรารู้สึกเครียด แต่ถ้าเรามีสติ เราจะมองเห็นความเครียด ซึ่งเราจะสังเกตได้ระหว่างเราเครียดกับเราเห็นความเครียด ถ้าเราเครียดนั้นมีตัวเราเป็นผู้รับทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นความเครียดจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือความเครียดไม่ใช่ตัวเรา หรือของเรา และคนที่เห็นความเครียดก็จะทุกข์น้อยกว่า คนที่รู้สึกว่าตัวเองเครียด ยิ่งหากเราไม่มีสติ ก็จะกอดความเครียดเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเตือนสติว่า คนที่เห็นกองไฟอยู่ห่างๆ ก็จะไม่ค่อยรู้สึกร้อน ส่วนคนที่โกรธหรือไม่มีสติ ก็เหมือนเข้าไปอยู่กลางกองไฟ หรือกอดกองไฟเอาไว้ ซึ่งทำให้เขาเป็นทุกข์อย่างมาก เพราะถูกความโกรธแผดเผาใจ แต่ถ้าเห็นความโกรธเพราะมีสติ เราก็จะเห็นกองไฟดวงนั้นอยู่ห่างๆ เราก็จะไม่ทุกข์ไม่ร้อนครับครูบาอาจารย์ท่านได้เปรียบเทียบความฉลาดของกายและใจเอาไว้ว่า เมื่อมือของเราถูกไฟลวก เราจะชักมือออกทันที นั่นคือความฉลาดของกาย แต่เมื่อเวลาเราโกรธ ใจของเรากลับกอดความโกรธเอาไว้ อย่างเช่น ถ้ามีใครมาด่าเรา เราจะจำได้ และก็จะนึกถึงเขาอยู่บ่อยๆ แต่เมื่อยิ่งคิดเราก็ยิ่งเป็นทุกข์ หากเรามองในแง่นี้ จะเห็นว่าใจของเรานั้นโง่กว่ากาย และชอบหาทุกข์มาใส่ตัว คล้ายกับว่าเมื่อเรามีเศษแก้วอยู่ในมือ เพียงแค่เราพลิกมือลง เศษแก้วที่อยู่ในมือ มันก็ตกลงพื้น แต่เรากลับไม่ทำ เรากลับถือมันเอาไว้ในมือ แถมยังกำและบีบมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เศษแก้วนั้นบาดมือ และเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็ด่าเศษแก้วว่า ทำให้มือเราเจ็บ ทำให้มือเราเป็นแผล จริงๆแล้วเพียงแค่เราไม่กำเศษแก้วเหล่านั้นเอาไว้ เศษแก้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ และมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น แค่เราพลิกมือเศษแก้วก็ตกลงพื้น แต่เรากลับไม่ทำ แถมยังบีบมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากเปรียบเศษแก้วนั้นคือคำต่อว่าของใครบางคน ซึ่งมันผ่านไปแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว แต่เราก็ไม่ยอมปล่อยวาง ยังคงเอากลับมาครุ่นคิด คิดแล้วคิดอีก คิดมากจนเป็นทุกข์ ก็เหมือนกับเพียงแค่พลิกมือเศษแก้วก็ตกลงพื้น แต่เราไม่ยอมปล่อย กลับบีบมันเอาไว้ จนทำให้มือเราเจ็บและเป็นแผล ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราไม่มีสติ ถ้าเพียงแค่เราปล่อยวาง เราก็จะไม่เป็นทุกข์แล้ว แต่เราก็ไม่ยอมทำครับ และในชีวิตประจำวัน การที่เรามีสมาธิก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะช่วยทำให้ใจของเราสงบขึ้น ซึ่งในแต่ละวันนั้น เราก็อาศัยสมาธิในการช่วยปล่อยวางในความทุกข์ อย่างเช่น เรานั่งทำงานตลอดทั้งวัน หรือตลอดทั้งคืน โดยที่เราไม่รู้สึกปวดเมื่อย เหตุที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะใจเรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ แต่บางครั้งเราฟังธรรมเพียงแค่ไม่กี่นาที เราก็รู้สึกเบื่อไม่อยากจะฟังต่อ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจเราไม่มีสมาธิในการฟัง เราก็เลยรู้สึกเบื่อ แต่ส่วนมากแล้ว เราจะมีสมาธิกับสิ่งที่ชอบ เพราะถ้าไม่ได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้ว ใจเราก็จะเป็นสมาธิยาก แต่ถ้าเรารู้จักมีสมาธิกับสิ่งที่มีอยู่แล้วกับตัวเรา อย่างเช่น ลมหายใจ หรืออิริยาบถต่างๆ เราก็จะมีสมาธิได้ทั้งวันและตลอดเวลา เมื่อมีอาการเครียดหรือโมโหเมื่อไร เราก็หันมาจดจ่อกับลมหายใจ ถ้าเราทำได้ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายขึ้น และทำให้มีปัญญามากขึ้น จะเห็นทุกอย่างแจ่มชัดว่า ตัวตนนั้นไม่มีอยู่จริง ตัวตนนั้นเป็นสิ่งที่ใจปรุงแต่งขึ้นมา แต่บางคนที่เป็นทุกข์ก็เพราะคิดว่าตัวเองเก่ง มันก็เลยมีความทุกข์ เพราะยึดติด แต่เมื่อมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น และรู้ว่าเมื่อเราชนะได้ เราก็แพ้ได้ ซึ่งมันเป็นอนิจจัง เมื่อเรามีปัญญามากขึ้นแล้ว เราก็จะเห็นความจริง หรือสัจธรรมของโลก จะเห็นว่าการแพ้ การชนะ การสรรเสริญ หรือการนินทานั้น มันเป็นของคู่กัน ไม่มีใครชนะโดยไม่แพ้ และก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครได้รับคำสรรเสริญโดยไม่ถูกนินทา ฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นรู้จักปล่อยวางกับปัญหาต่างๆ เพื่อให้เราไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจนั้น พื้นฐานสำคัญ เราต้องมีสติ มีสมาธิ และมีปัญญาควบคู่กันไปครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ